พาณิชย์ครับ วันนี้เราจะทำรายงานที่สองเรื่องการควบคุมมอเตอร์สามเฟสครับ On switch เอส บี หนึ่ง แล้ว off switch off มอเตอร์จะ สตาร์ทแบบ star
เอา
delta กดตรงนี้ครับ โดยมอเตอร์จะทำงานแบบ star ก่อนจากนั้นอีก ห้า วินาทีจะทำงานแบบ วิธีแบบปรับเป็นเดลต้าครับนี่ครับ delta on on switch เอส บี สาม จะ off off เมื่อต้องการจะหยุดทำงานของมอเตอร์นะครับแบบนี้ครับ on switch เอส บี สอง แล้วมอเตอร์จะสตาร์ทางกับหมุนกับ S star star delta เช่นเดียวกับ โดยมอเตอร์ทำงานแบบ star ก่อน จากนั้นอีก ห้า วินาทีจะปรับเป็นเดลต้าครับ
เออ
นี่แบบเมื่อกี้นะครับผมตามไม่ทัน
เออ
เช่นเช่นเดียวกับโดยมอเตอร์จะทำ
อะไร
off off พี สาม off พี สาม off P off P ทู T แล้ว off เมื่อต้องการที่จะทำงานของมอเตอร์ครับ
เอาเอาดีๆมึงทับลงไปหน่อยก็ได้มั้ย
เอาดิ
เออ
สวัสดีเลย
เอา
ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ